안녕하십니까 어서 오십시오 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดาวนะคะ วันนี้ค่ะดาวจะมาสอนเพื่อนๆ เกี่ยวกับคำศัพท์ที่เพื่อนๆ อาจจะเจอบนเครื่องบินนะคะ หรือเพื่อนๆ ที่เป็นลูกเรือสามารถนำไปใช้พูดกับผู้โดยสารที่เป็นชาวเกาหลีได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ดาวได้สอนเพื่อนๆ เกี่ยวกับประโยคที่สามารถใช้ในร้านอาหารได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนตรงนี้นะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะจะมีคำศัพท์อะไรบ้าง ประโยคอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาที่ part คำศัพท์ก่อนนะคะคำแรกนะคะที่เพื่อนๆจะเจอหลังจากที่เช็คอินแล้วนะคะ เมื่อเพื่อนๆเช็คอินแล้วเพื่อนๆจะได้บัตรโดยสารมาใช่ไหมคะ หรือเรียกว่า boarding pass boarding pass ในภาษาเกาหลีก็คือ 탑승권 탑승권 ซึ่งใน boarding pass ของเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีระบุชื่อวันที่วันเดินทางนะคะ มี flight number แล้วก็มีหมายเลขที่นั่งของเพื่อนๆนะคะ ซึ่งหมายเลขที่นั่งนะคะก็คือ좌석번호 좌석번호 หลังจากนั้นนะคะพอเพื่อนๆถึงเครื่องแล้วนะคะ แล้วไปที่ที่นั่งของเพื่อนตามเลขที่ในบัตรโดยสารนะคะ ที่นั่งของเพื่อนๆค่ะ ก็ถ้าเป็น full service นะคะ ก็จะมีหมอนก็คือ 베개 베개 แล้วก็ผ้าห่มนะคะก็คือ 담요 담요 ซึ่งผ้าห่มนะคะในระหว่าง flight ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันหนาวจนเกินไปสามารถขอเพิ่มได้นะจ๊ะค่ะก็จะมีการแจกหูฟังให้เพื่อนๆนะคะ หรืออาจจะมีการเซตไว้บนที่นั่งของเพื่อนๆแล้ว ซึ่งหูฟังก็คือ headphone headphone หูฟังค่ะ และสำหรับบาง flight นะคะ ก็จะมีการแจก slipper ยาสีฟันแปรงสีฟันนะคะ ซึ่งรวมๆแล้วนะคะ สิ่งพวกนี้เขาเรียกว่า amenity kit ค่ะ ในภาษาเกาหลีก็คือ편의용품 편의용품 สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะสำหรับความปลอดภัยของเพื่อนๆเป็นหลักเลยนะคะ ก็คือเข็มขัดนิรภัยค่ะ ซึ่งภาษาเกาหลีก็คือ좌석 벨트 좌석 벨트 นอกจากนี้นะคะ เมื่อเพื่อนๆ ถ้าเดินทางในระหว่างประเทศใช่ไหมคะ ลูกเรือค่ะเขาก็จะแจกใบ immigration ให้เพื่อนๆนะคะ ซึ่งใบ immigration นะคะ เราสามารถเรียกได้ว่า세관신고서 세관신고서 เอาละค่ะคำศัพท์ก็จบไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราจะสอนประโยคที่เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินแอร์เกาหลีพูดนะคะ หรือเพื่อนๆที่เป็นลูกเรืออยู่ตอนนี้นะคะ สามารถนำไปใช้ได้จริงคุยได้จริงกับผู้โดยสารที่เป็นชาวเกาหลีค่ะ มีคำอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย เรามาเริ่มกันที่ประโยคแรกเลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆเจอผู้โดยสารเดินเข้าเครื่องมานะคะ สามารถกล่าวทักทายเขาได้ว่า안녕하십니까 어서 오십시오 안녕하십니까 어서 오십시오 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ โดยใบหน้าที่ยิ้มแย้มและอ่อนหวานนะคะ ค่ะพอผู้โดยสาร boarding ครบหมดแล้วนะคะ ขึ้นเครื่องครบหมดทุกคนแล้วนะคะ เครื่องกำลังจะขึ้นแล้วใช่ไหมคะลูกเรือก็จะมีการตรวจสอบความปลอดภัยของผู้โดยสารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรัดเข็มขัดการเปิดม่านหน้าต่างการปรับพนักเก้าอี้การพับเก็บโต๊ะหน้าที่นั่ง 4 ประโยคนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ดาวจะมาสอนกันจ้า ประโยคแรกนะคะ좌석 벨트 매주십시오 좌석 벨트 매주십시오 กรุณารัดเข็มขัดด้วยนะคะ ประโยคที่ 2 นะคะ 창문 덮개를 열어주십시오. 창문 덮개를 열어주십시오. ก็คือรบกวนเปิดม่านหน้าต่างขึ้นด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเดินไปนะคะ แล้วเจอผู้โดยสารเอนหลังเอนเบาะเก้าอี้อยู่นะคะ สามารถพูดได้ว่า 손님, 좌석 등받이 세워주십시오. 좌석 등받이 세워주십시오. รบกวนปรับพนักเก้าอี้ตรงด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเดินไปเจอผู้โดยสารกำลังเปิดโต๊ะหน้าที่นั่งไม่ว่าจะทำงานหรือกำลังกินน้ำกินอาหารอยู่นะคะ เพื่อนๆสามารถพูดได้ว่า 테이블은 접어주십시오. 테이블은 접어주십시오. ก็คือรบกวนพับเก็บโต๊ะหน้าที่นั่งด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะกัปตันกำลังจะนำเครื่องขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินแอร์เกาหลีนะคะ ประกาศว่า 이 비행기는 곧 이륙하겠습니다. 이 비행기는 곧 이륙하겠습니다. ก็คือเครื่องบินกำลังจะ take off แล้วค่ะ หลังจากเครื่องบิน take off แล้วนะคะ ในระหว่าง flight ค่ะ หากมีผู้โดยสารกด call bell หรือกดเรียกลูกเรือนะคะ ตึงตึงลูกเรือก็จะรีบวิ่งกรีกระจอมาหาผู้โดยสารเลยนะคะ เพราะไม่อยากให้ผู้โดยสารรอนานนะจ๊ะคำที่ลูกเรือสามารถใช้พูดสอบถามกับผู้โดยสารนะคะ สามารถพูดได้ว่า 손님 필요하십니까? 손님 도와드릴까요? ก็คือผู้โดยสารคะต้องการอะไรไหมคะ หรือผู้โดยสารคะต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมคะ พอเครื่องใกล้ landing นะคะ ก็จะได้ยินแอร์เกาหลีประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือ 이 비행기는 곧 착륙하겠습니다. 이 비행기는 곧 착륙하겠습니다. ก็คือเครื่องลำนี้กำลังจะ landing แล้วจ้า หลังจาก landing แล้วนะคะ ผู้โดยสารกำลังจะออกเครื่องนะคะ เราก็สามารถ farewell ผู้โดยสารนะคะ ด้วยประโยคง่ายๆว่า 감사합니다. 안녕히 가십시오. 감사합니다. 안녕히 가십시오. ด้วยใบหน้าที่เปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าใน flight จะเย็นแค่ไหนก็ตามนะจ๊ะ ประโยคนี้นะคะ แปลว่าขอบคุณค่ะ goodbye อะไรแบบนี้จ้าวันนี้นะคะ ดาวก็ได้มาสอนคำศัพท์แล้วก็ประโยคที่เพื่อนๆสามารถใช้ได้จริงบนเครื่องบินนะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ ถ้าใครอยากให้ดาวทำอะไรเกี่ยวกับภาษาเกาหลี หรืออื่นๆนะคะ อะไรก็ได้ค่ะ คอมเมนต์ไว้เลยค่ะข้างล่างค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ข้างล่างเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย 감사합니다. 안녕.